เจ้าลองดูสิว่าเจ้าเห็นอะไร
แพะรูปหล่อทรงผมอย่างแรด สวัสดีครับทุกท่านขอโทษที่มาช้า ข้าชื่ออาเธอร์ข้าเป็นช่างตัดผม
เจ้าเป็นศิษย์ของเซียนทศ
ท่านคือผู้กล้าของแคสติเลียนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล
อาเธอร์ข้าอยากให้เจ้านำไข่ไปให้ท่านนักพรตจาโคบัส เจ้าจะต้องปกป้องไข่เหล่านั้นเอาไว้
อะไรนะเออข้าเหรอไม่ไหวไม่
แล้วเจ้ารู้อะไรบ้างเรื่องไข่พวกนี้ที่มีตราราชวงศ์
ว้า เป็นลูกเจี๊ยบที่ตัวใหญ่เบิ่มเลยนะนั่น
พวกนั้นตามล่าพวกเด็กๆ
เออเอาละเข้าใจ
เพื่อยุติการปกครองของภาคีแห่งกรงเล็บ
เจ้าจะต้องนำลูกเจี๊ยบพวกนี้ไปที่แคสติเลีย
ถึงตาของเราภาคีแห่งกรงเล็บ แคสติเลียเป็นของข้า
ข้าไม่ใช่ผู้กล้า ข้าแค่เป็นช่างตัดผม ตอนนี้ข้าเป็นแค่พี่เลี้ยงเด็ก
การเป็นผู้กล้าสำคัญที่การช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน
เจ้าคือความหวังเดียวของพวกเขา
ข้าต้องออกไปจากที่นี่และช่วยผู้ลูกเจี๊ยบ
Let's do it.